สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีไหมคะ ครูกิสบายดีนะคะ คิดถึงเด็กๆทุกๆคนเลยค่ะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ย ถ้าจำเป็นจะต้องออกข้างนอกนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมส พกเจลล้างมือ และล้างมือด้วยกันบ่อยๆนะคะ ด้วยช่วงนี้โรคโควิด -19 กำลังระบาด ทำให้เราต้องมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งวันนี้ครูกิจะมานำเสนอแบบเรียนและการจำแบบง่ายๆให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่ในบทเรียน บทที่ 6 ของเรา และในบทเรียนนี้นะคะ มีออกสอบกลางภาคด้วยนะคะ จุดประสงค์ในคลิปที่ครูกิจะสอนนักเรียนนี้ คือ ฝึกการค้นหา สังเกต การฟัง การวิเคราะห์ และการคิดค้น เพื่อลงข้อมูลได้อย่างถูกต้องนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร เห็นไหมคะนักเรียนว่าเด็กๆเหล่านี้ไม่สบายเป็นอะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่อง Health Matter เราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องแรกที่เราจะทำกันคืออะไรนะคะ Listen and sing then match คุณครูจะให้ฟังเพลงคลายเครียดก่อนเลยค่ะ แต่ไม่ได้ฟังกันอย่างเดียวนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านคำตอบทำเพลงไปตามเสียงเพลงด้วยนะคะ เพราะครูกิจะให้นักเรียนจับคู่ให้ตรงกับความหมายของแต่ละช่วงคำถามคำตอบ และนักเรียนสามารถย้อนกลับไปฟังได้บ่อยตามใจชอบเลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่า what's matter และคำตอบ I've got a จุดจุดจุดแล้วแต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนั้นๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ
1. Listen and sing. Then match. What's the matter?
Hey, what's the matter?
I've got a stomach ache.
Why, why, why?
Because I ate 10 pancakes.
Hey, what's the matter?
I've got earache.
Why, why, why?
Because I swam in a cold lake.
Hey, what's the matter?
I've got toothache.
Why, why, why?
Because I ate chocolate cake.
Hey, what's the matter?
I've got a headache.
Why, why, why?
I don't know, but it aches, aches, aches.
อ่ะได้คำตอบกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่แน่ใจย้อนกลับไปฟังใหม่นะคะ ข้อที่ 1 ถ้านักเรียนคิดว่าคำตอบเป็น B ให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษไว้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราฟังเพลงกันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูคำศัพท์กันบ้างดีกว่า ครูกี่จะให้นักเรียนดูภาพของแต่ละภาพนะคะ ว่าแต่ละคนมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มจากภาพที่ 1 เลยนะคะ What's matter? Oops นักเรียนเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขามีอาการเจ็บหรือปวดตรงไหนหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้นะคะ เหมือนอย่างข้อที่ 1 เราสังเกตเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีอาการปวดหลัง ตอนนี้นักเรียนรู้ละ นักเรียนก็ใส่ภาษาอังกฤษคำว่า backache backache เข้าไปนะคะ แล้วก็คำแปลนะคะ แปลว่าปวดหลัง เขียนลงไปนะคะให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ 2 ต่อนะคะ ส่วนภาพที่ 2อ้าวเด็กผู้ชายคนนี้มีอาการเจ็บหรือปวดอะไรคะ นักเรียนบอกครูหน่อยสิ ถ้านักเรียนได้คำตอบแล้วเขียนลงกระดาษเลยค่ะลูก ต่อไปภาพที่ 3 นะคะอาชู อ้าวมีชื่อโรคออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้มีอาการเป็นอย่างไรบ้าง โอเค What's matter? ภาพต่อไปนะคะ โอ้โห 38 องศาแน่ เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เขียนลงให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมคำแปลนะลูก ภาพที่ 5 ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กุมขมับทำไมคะ แสดงว่าเขาต้องมีอาการอะไรบางอย่างแน่เลยอ้าวเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ ส่วนภาพที่ 6 นะคะ help me ร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้มีอาการอย่างไร อ้าวเขียนเลยนะคะ โอเค ภาพต่อไปค่ะ What's matter? อ้าวเชื้อโรคนี่มาก่อนเลยอ้าวเป็นภาพที่ 7 นะคะ ผู้ชายคนนี้มีอาการอะไรบ้างพ่นมาแต่ไกลเลย โอเคค่ะ ต่อไป อ้าวเป็นรูปฟันแบบนี้นักเรียนต้องรู้แน่เลย ว่าคำตอบคืออะไร ดูภาพต่อไปค่ะ What's matter?
โอ้ย เช็ดใหญ่เลยน่าสงสารจังลูก โอเค ถ้าแบบนี้นักเรียนลองเดาดูสิคะว่า น้องเขาเป็นอะไรคะ ถ้ารู้คำตอบแล้วรีบเขียนเลยค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้มีอาการเจ็บที่คอใช่ไหมคะ เห็นแดงๆไหมคะ อ้าว นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ใบงานที่ 1 ผ่านแล้วนะคะ ให้นักเรียนฟังเพลง และจับคู่ให้ตรงกับภาพและเขียนคำศัพท์ลงตรงกับภาพที่กำหนด พร้อมคำแปลลงกระดาษ A4 หรือว่าสมุดที่ไม่ได้ใช้นะคะมา 10 ข้อ จากนั้นถ่ายรูปใบงานลงอัลบั้มนะคะนำส่งอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของครูกินะคะ ถ้ามีข้อสงสัยติดต่อครูกิได้ทางไลน์เลยนะคะเอามาดูตัวอย่างในการทำใบงานซิทำลงกระดาษ A4 หรือว่าสมุดว่าง นี่คือตัวอย่างนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยเลขที่ชั้นนะคะ แล้วก็แบบทดสอบก่อนเรียนไว้ตรงกลาง แล้วก็ match ข้อ 1 2 3 4 นี่คือตัวอย่างที่คุณครูเขียนไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็คำศัพท์ 10 คำนะคะ dictation นะคะ ซึ่งครูเขียนตัวอย่างให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนทำตามแบบนี้เลยนะคะ โอเค ค่ะ วันนี้ครูกิขอจบการเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับบทเรียนใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ